สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องฟูแกสวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับสุดยอดรถถังแห่งยุคใหม่จากอิสราเอล นั่นคือ Merkeva V หรือที่รู้จักกันในชื่อ บารัก ซึ่งหมายถึง สายฟ้า ในภาษาฮีบรูรถถังรุ่นนี้ถือเป็นการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดจากรุ่นก่อนหน้า ทั้งในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการรบ Merkeva V ได้รับการออกแบบโดยความร่วมมือระหว่างกระทรวงกลาโหมอิสราเอล กองกำลังภาคพื้นดินและบริษัทป้องกันประเทศชั้นนำเช่น Elbit System Rafael และ Israel Aerospace Industry การพัฒนานี้ใช้เวลานานถึง 5 ปีก่อนที่จะเริ่มเข้าประจำการในกองพันที่ 52 ของกองพลเกราะที่ 401 ในด้านการออกแบบ Merkeva V ยังคงรักษารูปแบบพื้นฐานของรุ่นก่อนหน้า โดยมีที่นั่งคนขับอยู่ทางซ้ายของตัวถัง ป้อมปืนอยู่ด้านหลังและเครื่องยนต์อยู่ด้านหน้าลูกเรือประกอบด้วย 4 คนได้แก่คนขับผู้บังคับการพลยิงและผู้บรรจุกระสุน อาวุธหลักของ Merkeva V คือปืนใหญ่เรียบขนาด 120 มิลลิเมตร ที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะและกระสุนแบบนำวิถีได้ไกลถึง 4,000 เมตร นอกจากนี้ยังมีปืนกลขนาด 7.62 มิลลิเมตร ติดตั้งร่วมกับป้อมปืนและปืนครกขนาด 60 มิลลิเมตร ภายในตัวถัง หนึ่งในจุดเด่นของ Merkeva V คือระบบป้องกันเชิงรุกโทรฟี่หรือที่รู้จักในชื่อ Windbreaker ซึ่งสามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธต่อต้านรถถัง RPG และกระสุนฮีทได้อย่างมีประสิทธิภาพระบบนี้สร้าง ฟองป้องกัน รอบรถถังเพื่อป้องกันการโจมตีจากทุกทิศทาง อีกหนึ่งนวัตกรรมที่น่าสนใจคือหมวกนิรภัย Iron Vision ที่พัฒนาโดย Elbit System หมวกนี้ให้มุมมอง 360 องศาแบบเรียลไทม์แก่ผู้บังคับการรถถัง ช่วยเพิ่มการรับรู้สถานการณ์และความปลอดภัยของลูกเรือ Merkava V ยังมาพร้อมกับระบบควบคุมการยิงที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์ AI เพื่อช่วยในการตรวจจับและจัดลำดับความสำคัญของเป้าหมาย ระบบนี้ช่วยให้ลูกเรือสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น ในด้านการสื่อสาร Merkava V สามารถเชื่อมต่อกับหน่วยรบอื่นๆ เช่นโดรนเฮลิคอปเตอร์และทหารราบเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลแบบเรียลไทม์ สิ่งนี้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการประสานงานและการตอบสนองต่อภัยคุกคาม ในแง่ของความคล่องตัว Merkava V ใช้เครื่องยนต์ดีเซล V12 กำลัง 1,500 แรงม้าพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดสามารถทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้ถึง 64 กิโลเมตร ชั่วโมง และมีระยะปฏิบัติการสูงสุด 500 กิโลเมตร Merkava V ยังมีระบบกล้องที่ให้ภาพทั้งกลางวันและกลางคืนรอบตัวรถถัง ช่วยให้ลูกเรือสามารถมองเห็นสภาพแวดล้อมได้อย่างชัดเจนแม้ในสภาพแสงน้อย การออกแบบของ Merkava V ยังคำนึงถึงความปลอดภัยของลูกเรือ โดยมีทางออกฉุกเฉินด้านหลังของตัวถัง ซึ่งช่วยให้ลูกเรือสามารถอพยพออกจากรถถังได้อย่างปลอดภัยในกรณีฉุกเฉิน ในภาพรวม Merkeva V ถือเป็นรถถังที่รวมเอาเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ากับการออกแบบที่เน้นความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการรบ เป็นก้าวสำคัญของกองทัพอิสราเอลในการเตรียมพร้อมรับมือกับภัยคุกคามในอนาคต ขอบคุณทุกคนที่รับชมหากชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่องฟูแก๊สเพื่อไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจในครั้งต่อไปครับ